ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะเมื่อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะจากปู่สมุนไพรเนาะค่ะซึ่งเพิ่น ตายไปแล้ว หนึ่งเดือนกับห้าวันเนาะค่ะเพิ่นก็ยังมาบวชอยู่เท่าคู่มือนี้เนาะค่ะตายไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนห้ามื้อเนาะค่ะเพิ่นก็มาบวช เป็นปู่สมุนไพรมาซอยคนรักษาคนอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้มาตามต่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอยู่วัดปู่ สมุนไพรเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบรรยากาศรอบๆวัด ค่ะก็สิไปย้ำเนาะค่ะว่าปู่ได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดโค้งสุดท้ายฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปแน่เนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟัง หรือว่าไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ปู่ฝันดีค่ะปู่ค่ะนมัสการค่ะ
อืมเจริญเจริญ
สาธุ
บ่ฝันดีฝันหยังคืออยู่หันบ่ฝันคืออยู่
เนาะค่ะปู่
บ่ฝัน
แสดงว่าตัวปล่อยไปตัวให้ไปหันแสดงว่าได้โชคแล้วปู่
คือกันเว้าคือกันว่าอยู่นี่ยังมาตัวกันเด้อว่ามันตัวนี่มันตัวเจ้าปูเด้อว่า
อืม
ตัวมันตัวไปเลยซุ่มพี่ซุ่มน้องซุ่มไม่ออกมันยังมาก บอกให้เขาฟังก็ว่ามัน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 ออกเลยงวดแรกมันสิบ่ออกมันสิออกงวดสองงวดสามติดต่อออกจากสามเทื่อคันยังบ่ออกคันนี้ก็แล้ว
อืมค่ะ
มันเป็นจังซั่นแต่เก่าก็ ภาษาอยู่บ้านก็คือกันงวดแรกคือบ่ออก
อืม ค่ะผู้ลางคนว่าเห็นเลขหยังน้ออยู่มือปู่เห็นเลข มีคนเห็นห้าเห็นสามเห็นเจ็ดว่าซั่นเด้อยู่แขนปู่พู้น <laughs> นั่นแหละปู่เนาะซั่นล่ะ <laughs> เออ
จบแล้วเบิ่งออกโอ้ยมันก็มันก็เป็นอย่างมันก็เป็นไร่ๆจังซี่เนาะ
เอฟ ซี แหละ เอฟ ซี คอมเมนต์มา
ยังสิเป็นหยังคือสิเห็นดีแท้เรื่องสิมันคือกันก็
อืม นะปู่
เบิ่งจักแล้วมันสิออกมันบ่จักมันบ่มีเลย
อืมมันสิมันคือจั่งสิลอกคราบไปเรื่อยนี่แม่นบ่ปู่
คือ มันหลอกครับมันบ่ออกว่าจังแต่พุ่นเนาะ
แขนปู่ อืมแต่ข้าวแต่ข้าวที่ว่า
จังว่า
ตายไป
บ่เออแต่ข้าง
เข้า
บ่
เนาะ
ก็มามันมันบอกว่าตรงนี้มันมันบ่หลอมออกตรงนี้คนอื่นออกอยู่
อืมมันติดมาตั้งแต่ตอนที่ว่าตายไปเดือนหนึ่งก็หาหมื่นบ่ปู่ โอ้มันก็บ่ออกเลยบัดนี้มันก็มานำเรา
อืมบอกช่วงนี้บ่ออกนี่
ค่ะ อืม
คันแต่ว่ามีแนวมาถือมันสิมันสิดำขึ้นเลย
อืม
เลือดเลือดที่มันแล่นมาเนี่ยมันมันบ่ไปบัด
ค่ะ
คันหม้องอื่นผมว่าเป็นหยังมันจังซี่มันก็ไป
ค่ะ อืม
น้องจังซี่มันก็ไปอยู่หม้องอื่นนี่มันก็เป็นที่เฮาหม้องนี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นแต่ท่ออยู่หั่นเนาะปู่เนาะ
เป็นที่หม้องนี่ มื้อมื้อที่แรกมัน
อืม
มันจะเข้าจะกินมาบ้านบวช
อืม
ก็นั่งเอาป่าป่าใหญ่เลยป่าใหญ่ใหญ่ทำกระติกใหญ่ทำตัวสิบเอ็ดสิบสองสิบห้าสิบแปดสามสิบสองกิโลตัวหนึ่ง
ค่ะ
มันเอาหางมาตีเขาไปคุ้มมันคุ้มจะเอาเชือก จะไปเชือกไปงัดปากมันจะไปที่ไปผูกปากมันนะ
ค่ะปู่
เชือกไปผูกปากมันปากมันเกิดมาให้ถือไปจกปากมันจะเสือไปจกปากมันก็ตีเตี้ยบาด
อืม
มันเอาหางมาตี ตีทั้งสองข้างนี่แหละ
ค่ะ โอ
เทื่อ้ ห้าสิบหกสิบไปเอาแต่เกินยังไงมันก็ไปคุ้ม
ค่ะ หาว่าแต่แต่ตอนที่ว่าปู่ยังบ่ตายตอนนั้นคือว่าตอนยังมีชีวิตอยู่ตอนที่แรกหั้นเนาะเป็นจั่งซี้บ่ปู่
มันคือ เลย
ดำบ่แขน
ไปดำ
โอ้ก็
ดำดำแต่ก่อนนั่นดู
โอ้ดำแต่ก่อนน่ะ
ดำดำเนี่ยมันดำดำมันคือปลาเอาหางมาตี
อืม
ถ้าหางเอาตีมันไปคุ้มเอาปลามามันเต็งไว้นะปลาเต็งไว้ก็จะไปจกปากมันเอาเชือกห้อย
ค่ะ อืม
เอาเชือกมันจะไป ห้อยแบกเข้าปากมันนะเขา
อืม โอ้ห้อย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 เงือบมันเนาะปู่
เออ เออห้อยก็เป็นน่ะ
สมัยก่อนได้ตัวใหญ่ๆห้อยใส่เงือบแล้วก็พายใส่ไม้พายมาเลยเด้
บ่แล้วเอาเอาได้ห้อยก็ย้อนลงน้ำให้ให้มันเอาให้มันลอยอยู่หันเดี๋ยวเขาเขาเขาก็นั่งอยู่หันเนี่ยได้มากก็ห้อยได้มากก็ห้อยห้อยนะ
โยน โอ้ ค่ะ อืม
สามสิบสี่สิบโตก็ให้มันอยู่นะผูกผูกล่ามไว้นะ
โอ้ลามเลย
ล่ามไว้มันย่ำเช้ามาก็เอาโทรศัพท์มาโซ่ให้ซุ่มลูก
อืม
เอารถหกล้อไปแก้เอาอ่ะนะ
ค่ะอืม
เป้าเอาไปแก้เอาขึ้นมาก็มาปล่อยอยู่น้องสา น้องสาก็อยู่บ้านอยู่เฮือน
อืม อืม คือสิหลายคักเนาะปู่เนาะ
น้อยเสือเจ็ดสิบแปดสิบเสือเก้าสิบร้อยร้อยกว่าคนแล้ว
เออ
คนบ่เคยเอาหรอกคนเอาคนบ่มีตัวเอาคนคนบ่จักแนวสิเอา
อืม ค่ะ
พูนก็ จะเข้าจะยังหน่อยไปนั่งคิดก็พอ
อืม
ป่าไม่ตัวไม่ตัวซ้ำซ้ำผีไหมหรือซ้ำหมอนผี
ค่ะ ค่ะ
มันคือเกี่ยวมันจะเข้าจะเกาเนาะมันเห็นมัน บุบบับบุบบับไม่โอ้ไปไงจะพอเนี่ยพาไปนั่งคิด
อืม
เนื้อไปหาซื้อไปบ้านเขาย่างไปถามเบิ้งถามจิตเขาก็บ่ขายให้แต่เบิ้งนี่คือเขาเขาก็บ่ให้เบิ้ง
ค่ะ
ไปบ้านน้องแมวอันนี้มันแก่ผู้กองน้องแมวครับ
อืม
ไปไป ไปใช้เลยขายจิบไงเอ้ยคนนี้โลด โลดเครือวันบ้านน้องแมว เฮ้ยนั่นจะเฮี้ยนเล่าเห็นไหมทุ่งอยู่เฮี้ยนอยู่ร้านค้า ร้านค้าเขาก็ว่าเนี่ยแล้วเขาบางอย่างมาจากวัดเนาะเฮ้ยเขาคือพอดีกันแค่วะง่ายใช้ใช้อันกิบนี่ใช้กิบปลากระตำเบื่อนั่นวะ
อืม
เมื่อไปซื้อเอา น้ำน้ำบอกโหลดโหลดเกลือวันผูกเฮ็ดเกี่ยวเพาะกันพร้อม น่ะคือใส่คือกันแต่เห็นไหม
อืม อืม
ตัวนี้ไหม
อืม นี่บ่ปู่
ตัวนี้นะ
อืม
งวดก้อนนั่น
อืม
ปฏิไปเอาถูกไปปฏิยังไง แต่ว่าเฮ็ดเด่นๆหรอกว่า
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเหรียญซื่อๆเดี๋ยวติดอยู่หันบ่แล้วเอาหยังเอาแต่ธูปไปใส่ไฟก็ปล่อยลงเอาบ่ให้หยังหรอกว่าคันคันหามันถือจังสิมาเลี้ยงมาหยังเขาหรอกว่ามาเลี้ยงมาแต่งน้ำดอกไปมันถือมันมันจะเป็นทั้งเทิงนี่มันเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยบัดนี้มันก็เป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดก็เป็นเลขสี่เลขเจ็ดก็เลขสี่เอาหนึ่งมาใส่มาใส่สี่มันเป็นห้าตัดออกมามันมันเป็นเลขมันเป็นเลขล่าง
อืม อืม
ตอนมันออกเจ็ดเจ็ดหาอายุอายุเจ็ดสิบห้าเลย
ค่ะ
ซื้อเอาสองใบใบนี้พาออกหลายคนมันมีเงินพ่อ
อา
มันท่านเนี่ยมันได้สองใบก็จะได้
อืม
สองพัน
ค่ะ
นี่อันนี้ไม่ได้ได้ได้พัน
อืม
พันเก้าร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
เอาไปจำหมอ
อืม วันนี้ได้จักใบไปปู่
น่าจะที่แปดใบห
งวดนี้ อืม บ่ธรรมดาแต่ซั้น สิได้
เงินสองพันนั่นเกินก็เจ้าไปเอามาจากสามหมอเลขมันมันถือมันคือเอาเขามาจากสามหมอถือขันเอามาฟังอย่างว่าถือ
ค่ะ
คือวัดปีวัดจ่าจักแล้วปีว่าถือจักเถื่อเขาเอามาทั้งนี้
อืม
เลขเขาเอามาให้ซุ่มมันคนพิการบัดนี้เขาบ่ให้เขาตัดเบิดตัดออกนี้เบิดให้ซุ่มอื่นห่วยมันบ่แม่นดอกว่าเป็นอะไรจังไปให้ซุ่มอื่นซุ่มพิการมันก็ยังคือเก่ามันบ่ตายมันหน้าที่เสียให้ซุ่มผู้มีเสียแหงเอาไป
ค่ะ ค่ะ
หลายเขาไปขายให้ทางอื่นพุ่นละเรื่องที่การตัดออกมันก็ต้องให้เขาแม้เคยเอาให้ก็ให้เขาแต่ว่าบัดนี้มันบ่ได้มันเคยขายมันก็เลยไปเอาอุดรพุ่น
ค่ะ อืม
บอกอย่างนี้เดี๋ยวมาตอนนั้นเอามาแพงมันเก้าสิบ
อืม
เก้าสิบหกบาท
ค่ะ
คันขายร้อยหนึ่งสิได้สี่บาทว่าซั่นมันว่า
ค่ะ
มือใหญ่ก็เท้าได้เท้าออก
อืม
อันนี้แล้วให้ใหญ่ผลล้นให้น้อยบ่เต็มเพราะมันโอ้ยคนนี่มันคือปูนี่มันต้องเฮ็ดดอกคุกต่างล่างเฮ็ดก็บ่มีบ่บ่ได้ไปขังเพราะว่าจักอยู่เนี่ยมันผิดเนาะก็อย่าไปเฮ็ดแหน่
ค่ะ ค่ะ
นี่จังซั่นตัวเนี่ยมันผิดอย่างนี้ก็ไปฝืนใส่เฮ็ดอยู่บ่เซาเทื่อหอยมันก็ไปเฮ็ดได้มันก็นั่นแล้ว
ค่ะ
คือจังมันอยู่นี่สองกะที่ไปอยู่นี่เขาเขาก็มาเอามาเอารถยืมรถไป
อืม อืม อยากเห็นลอตเตอรี่นำปู่จังว่า โอ้
นี่อันนึง
โอ้อันนี้
อันนี้อันนี้บ่บ่บ่โสว่าสิถือดอกเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่ามันงาม
เห็นว่ามันงาม
อืมเห็นว่ามันงามก็เลยถือเอาไปยังยังว่ามันงาม
อืม
เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวนะเจ็ด
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนี่ก็สามเจ็ดนี่มันตัวตัวกลับมันอยู่นี่เนี่ยอยู่ในมองนี่
ค่ะปู่
งวดที่สามสิบเจ็ด
อืม เจ็ดสามสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ค่ะ
งวดที่ ชุดที่ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
นี่มันเนี่ยเข้ากันทั้งหมดอยู่ในนี่เลยนี่อืมศูนย์เจ็ดนี่เด้ศูนย์เจ็ดนี่นี่มันจุ่มนี่มันเอียงมันดอกนะ
อืม
นี่มันหางามแต่บ่อยเห็นเดี๋ยวมันสิหุ่งในตาวาบรถอ่ะ
อืม นี่หง
ยังทีละยังทีละเทื่อนึง
หง จะคักบ่คักกับหงในตาบาปเลยนะปู่
อืมนั่นนั่นเก่งแต่ก็บอกโยคันคันมันก็หลายเนี่ยเขาเอามาเป็นแผงเนาะเต็มให้มันแปลกในตาเนี่ยแม่ว่ะท่านก็จับเมาต้องเอาตั้งหัวมันสิแจกแผงเขาคนละอันนั้นเป็นบ่ได้ตัวหนามันมันอยู่พี่บ่เนี่ยตัวหนามันมันอยู่ใบพี่บ่เนี่ยดิ
ค่ะ อืม
อืมเรื่องมัน
อืม
อืม อันนี้มันสองใบเยอะอันนี้
อืม
สองสองสามอันนี้ใบเดียวนี่มันมีเท่านี้เอาบัดเลยเนี่ย
ค่ะปู่ ค่ะ มีเท่าไหร่เอาหมดมันมาปู่
อืมเดี๋ยวเอาบัด
โอ้ค่ะ
งั้นจุ่มนี่ใบละร้อยทิพนี่จุ่มใบเดียวร้อยทิพนี่
ค่ะ
อืมมันหลายเดี๋ยวคนน่ะเบิ่งแนวคน
อืม
อืม
ค่ะ
ก็ สามเก้า
ในคัด
อืมเจ็ดเจ็ดหายังถืออยู่เนี่ยมันบ่ได้ออกเจ็ดหามันเรียกตัวเก่าเลยเรียก
คัด เจ็ดหาเลขตัวเก่า
เรียกตัวเก่าเฮ้ยเฮ้ยหมีหมีหมี นี่อย่าเฮาอย่าเฮา
ใส่ปู่ค่ะขนาดลูกคอหน่อยค่ะ
มันบ่จะออกเลขไง
อ๋อ ค่ะ
ก็ถือชื่อเนาะ
อืม
ถือก้อนหนึ่งสองใบเอาออกวันหนึ่งเดี๋ยวนี้
อืมเจ็ดหา
มันมีเท่านี้นี่คือ
เอาไปวัดใดนอ ลูกก็ได้มาอยู่ได้เพิ่นว่ามันสิออกอยู่บ่เจ็ดหาเพิ่นว่า วัดใดคือสูงฮะ
<laughs>
เนาะเจ็ดหาเพิ่นว่า อย่ามันออกเลข อย่ามันออกเลขตัวเก่าอยู่เด้เพิ่นว่าเจ็ดหามันสิออกอยู่บ่เพิ่นว่า
บ่แน่เที่ยวนึงก็อยู่บ้านน้อยครับน้อยจะมาเล่นนะ
อืม
ชื่อเลขนี่ชื่อเอาเบิดนี่ว่าเลขที่หามันหักออกมันบ่ออกมัดนะมันก็มาออกบาดนี่มันก็บ่แน่คือกันเด้
ค่ะ ค่ะ
หามันสิออกมาโอ้ยเลยบ่ได้ทุนก็บ่ได้ยังไม่เสียบัด
อืม
หม้องนี้ก็อยากได้นะอยากได้ที่หม้องนี้แห้ง
อ่ะอืม อ่าเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าติ
แห้งกว่าจะเฮ็ดศาลาเฮ็ดนี่มาเนี่ยโอ้ยสึกหกล้านหรือสิบสองล้านจังซี่ก็มันก็สิได้อยู่มันก็บ่ถึก
อืม จะได้มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงศาลาเนี่ยเนาะปู่เนาะ
เนี่ยไม่มาจ้างนี่โอ้ยว่าจะออกไปหยังดอกบ่เรื่องจากได้เงินมามันจะมาจ้างอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อวันนี้ลูกก็สิ
บ่ให้ไปไส
ขอบคุณปู่หลายๆได้บัดนี้สำหรับแนวทางเนาะค่ะแบ่งปันเพื่อ
อืม
เอฟ ซี ได้โชคได้หมานเพื่อได้เพื่อได้มาเฮ็ดซอยสร้าง
เออก็มาเคยมาสร้างเรื่องกันอยู่ผู้ผู้ร่ำผู้รวยผู้มีเงินหลายหลายหลาย
ศาลา ค่ะ
ล้านก็
อยากมาเป็นเจ้าภาพก็มาโลดเนาะปู่
เอออย่างมาเป็นเจ้าภาพมาร่วมเฮ็ดร่วมทำเนี่ย สร้างนี่ผู้ยังอยากได้อยู่ยังมีอยู่มีแต่เพิ่นผู้ใดผู้มีไปหา อยู่ในไม่แค้นอันนั้นก็บ่จะไปเอาซุมไม่ออกก็เจ้าเขาก็มา
อืม
ลูกมาค้ำมาเบิ่ง ก็บ่จะไปเบิ่งคือกันมันได้เทื่อละโตไปเบิ่งมันยังไม่ขอนแก่นอยู่หม้องพญานาคอยู่อยู่อันนั้น
อืม
ไม่แค้นก็ขอนน้อยๆนึงดอกแต่ว่าหัก แต่เรามีมา
อืม
มาเอามาจากบ้านคอเนี่ย
อืม
มาจากบ้านคอคู่ลงมาอยู่คนเพิ่นว่าอยากมาเฮ็ดมาจ้างมาเนี่ย มาเฮ็ดมาจ้างก็มาบอกตัวว่ามาบอกเลขบอกเบอร์ตัวมันยังยังสิได้เงินมาเฮ็ดมาจ้างก็ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้
อืมแต่ว่าเก้าสี่นี่อย่าปะเนาะปู่
อืมเดี๋ยวปะเอาที
ค่ะเก้าสี่ค่ะ
มันเห็นอยู่เดี๋ยวไปมันนึงก็เห็นอยู่หันว่ามันก็ได้คือกันแต่ว่ามันเก่าทีว่า
ค่ะเก้าสี่ ค่ะ ค่ะปู่คะวันนี้ลูกก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อสำหรับแนวทางฝาก
นั่นมัน
เอฟ ซี ปู่สาธุเจ้าค่ะ
อืม กลับเมื่อว่าวันนี้กลับ เมื่อ
เดี๋ยวพี่แต่อย่านั่งไปตู้
เอาที่ล่ะไปตัวก็มีเราอยู่หัน
ค่ะแล้วพี่น้องคะนี่ก็เป็น เสาศาลาการประเรียนปูเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งท่านได้แล้วนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะได้แต่เสาไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะโชคธรรมานมาซอยเฮ็ดซอยสั่งนะคะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ